ยคิดกันเล่นๆไหมคะว่าถ้าเราเกิดในยุคสามก๊กและสามารถเลือกได้ว่าจะอยู่กับก๊กไหน ระหว่างจ๊กก๊กของเล่าปี่ ง่อก๊กของซุนกวน และวุยก๊กของโจโฉ เราจะเลือกอยู่กับผู้นำที่มีบุคลิกภาพแบบไหนดี เล่าปี่กับโจโฉคือผู้นำที่มีการปกครองแบบทหารนำการเมือง เวลาที่มีการทำศึกสงคราม เรามักจะเห็นทั้งคู่นำทัพด้วยตัวเอง ขณะที่ซุนกวนเป็นนักปกครองที่ใช้การเมืองนำทหาร เขามักจะมอบกระบี่อาญาสิทธิ์ให้กับแม่ทัพโดยที่ไม่ลังเลสำหรับบุคลิกส่วนตัวของแต่ละคนนั้น เล่าปี่มีข้อดีคือเป็นคนที่มีภาพลักษณ์ของผู้นำที่มีคุณธรรม มีศิลปะในการครองใจคน ใช้คนเป็นและกล้าใช้คน แต่ข้อเสียก็คือเป็นคนที่ไม่เด็ดขาด และเห็นพวกพ้องของตนก่อนคนอื่นเสมอ ขณะที่โจโฉมีข้อดีคือเป็นผู้ที่มีไหวพริบเป็นเลิศ สติปัญญาสูงกว่าผู้นำทั่วไป มากด้วยบารมีและมีความเหี้ยมโหดเด็ดขาด ส่วนข้อเสียคือเรื่องของการไร้คุณธรรม และมีความเห็นแก่ตัว หรือถ้าพูดตามสโลแกนที่คนทั่วไปคุ้นเคยก็คือข้ายอมทรยศต่อคนทั้งโลก แต่ไม่ยอมให้ใครมาทรยศข้า สำหรับซุนกวนนั้นข้อดีก็คือเป็นผู้นำที่มีหัวคิดทันสมัย ไว้ใจผู้ใต้บังคับบัญชา ส่วนข้อเสียคือมีลักษณะการปกครองแบบกงสี คือสืบทอดอำนาจผ่านทางสายเลือด และไม่กล้าตัดสินใจ เพื่อนๆได้เห็นข้อดีข้อเสียของผู้นำทั้งสามก๊กกันแล้ว คอมเมนต์บอกมาดามหน่อยได้ไหมคะว่า เพื่อนๆอยากได้ผู้นำแบบไหน และเพราะอะไร